ครับพี่น้อง FC วันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปทำการยำชุดคลัตช์ก้อนนะครับคำว่ายำชุดคลัตช์ก้อนก็คือนะครับเรานะครับได้ทำการซื้อชุดคลัตช์ก้อนของเทียมมานะครับทีนี้เราก็จะมายำใส่เสื้อหรือว่าใส่โครงสร้างที่เป็นของแท้นะครับปัญหาที่เราต้องยำเราสังเกตดูไหมว่าสังเกตเห็นไหมว่าเฟืองนะครับระหว่างของแท้กับของเทียมมันแตกต่างกันเห็นไหม มันมีเฟืองเล็กเฟืองใหญ่เห็นไหม <laughs> นะครับถ้าหากว่าเราซื้อมาใส่แล้วมันอาจจะมีเสียงดังก็เป็นไปได้นะเป็นโครงสร้างของเทียมนะครับนะครับผ้าคลัตช์นะครับที่ตีโลโก้ LK นะครับผ้าคลัตช์ที่ตีโลโก้ LK นะLK ตรงนี้นะครับมันสามารถนะครับ น่าจะนำไปใช้ได้กับเวฟ 110i นะเฉพาะตัวผ้าคลัตช์นะแต่ตัวโครงสร้างคงเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำการยำโครงสร้างนั่นก็คือเรื่องของหมุดเสานะครับหมุดเสาที่เป็นของเทียมนั้นนะครับมันมักจะมีปัญหาเรื่องของ เสาหลุดเสาหลวมเสาขาดนะครับพี่น้อง FC นะถ้าเป็นเรื่องของฟันเฟืองนะครับก็เป็นเรื่องของเฟืองมีเสียงดังใส่เข้าไปแล้วคลัตช์เกิดอาการล็อกนะครับหรือว่าถ้าเป็นค่ายอื่นก็มีอาการเฟืองรูดนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นเราจะยำโครงสร้างนะครับยำโครงสร้างเอา ผ้าคลัตช์ของเทียมมาใส่โครงสร้างของแท้ก็จะมีวิธีการรื้อถอดอย่างที่ทุกท่านจะได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับทุกท่านก็นะครับเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อก็แล้วกันนะครับสำหรับการยำโครงสร้างคลัตช์นะครับ เดี๋ยวจะยำอย่างไรจะถอดอย่างไรนะครับให้ดูตามนี้เลยชิ้นแรกออกไปชิ้นที่2แหวนคว่ำนะครับแล้วก็ชิ้นที่3นะครับหงายขึ้นนะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ งัดเอานะครับก้อนคลัตช์ออกมาก่อนนะครับเราจะเอาเฉพาะผ้าคลัตช์นะครับเราจะเอาเฉพาะผ้าคลัตช์ของเทียมไปใส่โครงสร้างของแท้เราก็เคาะเสาลงไปเลยนะครับทุกท่านจับผ้าคลัตช์แล้วก็เคาะเสาลงไปหลังจากนั้นก็เคาะให้มันหลุดออกจากกันนั่นแหละนะครับทุกท่านนะก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับตรงนี้นะเราก็พยายามงัดออกให้มันได้ก็แล้วกัน นะมันไม่มีอะไรยากมากมายหรอกนี่หลุดออกไปแล้วนะครับแล้วก็แยกชิ้นออกไปเลย นะครับ เราจะเอาเฉพาะผ้าคลัตช์จริงๆนี่แหละนะครับทุกท่านนะอันนี้งัดให้ดูผมจะไม่ตัดต่อคลิปเลยนะก็จะถ่ายคลิปยาวไปแบบนี้จนกว่าจะจบเนื้อหานะครับทุกท่านนะอันนี้ยางกระแทกคลัตช์ก้อนนะครับก้อนดำๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่ายางกระแทกคลัตช์ก้อนยางตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันเสียงไม่ให้มันดังก๊อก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 เหมือนเสียงก้านนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะถ้ามันแตกถ้ามันแข็งมันก็จะดังนะ ตรงนี้ผมก็จะไม่ใช้ <laughs> นะครับผมก็จะใช้เป็นยางนะครับยางกระแทกคลัตช์ก้อนยางซับเสียงคลัตช์ก้อนเนี่ยน่าจะใช้เป็นยางที่มากับโครงสร้างของแท้ถึงแม้ว่านะครับมันอาจจะบิดเบี้ยวเสียรูปนะครับผมก็มองว่ามันสามารถใช้งานได้นะ ถ้าเป็นยางของเทียมนะครับมันแข็งตัวแล้วมันก็จะแตกแล้วมันก็จะดังในที่สุดนะถ้ายางของแท้นะครับ มันจะไม่ดังแล้วมันก็จะทนด้วยอันนี้เป็นโครงสร้างของแท้นะที่เรากำลังถอดอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับก็ค่อยๆงัดออกไปนะครับ เมื่อเรางัดออกไปแล้วนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับสามเหลี่ยมบนนะครับแหวนหน้าคว่ำนะครับแล้วก็สามเหลี่ยมตัวล่างนะครับตรงนี้จะเอาออกยากนะ ถ้าเป็นชุดโครงสร้างของแท้เนี่ยนะครับออกยากมากนะครับเพราะว่าเขาทำมาก็อย่างว่าแหละเนาะของมันมีมาตรฐานนะครับของมันมีมาตรฐานนะนี่นะครับงัดออกมันยังไม่ยอมออกเลยถ้าเป็นของเทียมเมื่อกี้พี่น้องจะเห็นได้ว่านะครับผมเอามือยกออกมาเฉยๆเนี่ยนะครับวันนี้ของแท้ต้องได้งัดออกนะก็นะครับเมื่อเรางัดออกมาแล้วนะครับเทียบสปริงนะครับเห็นไหมสปริงนะครับของเดิมใหญ่กว่านะครับ ของที่มากับชุดคลัตช์ก้อนเทียมนะครับเล็กกว่านะครับทีนี้เราก็เคาะลงไปเลยนะครับเคาะแบบนี้จับผ้าคลัตช์ไว้แล้วก็เคาะลงไปเลยนะครับ บางท่านอาจจะบอกมาว่าเอ๊ะช่างทำไมถึงไปเปลี่ยนคลัตช์ก้อนนะครับก็มันจะหมดแล้วนะครับหนึ่งคลัตช์ก้อนมันจะหมดนะครับเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเพราะว่าใช้ไปอีกไม่นานนะครับ ก็ต้องได้ทำการเปลี่ยนอีกแล้วนะครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าในเคสนี้นะครับเราทำการเปลี่ยน JD คลัตช์ก้อนไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนผ้าคลัตช์ก้อนไปด้วยนะครับทุกท่านเปลี่ยนให้มันครบชุดมันจะได้ balance กันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นของเทียมมันก็ขับขี่ได้นะ นะครับ ในกรณีรถขับขี่เดิมๆธรรมดาผ้าคลัตช์ของเทียมได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถลากพ่วงนะครับรถลากพ่วงรถงานหนักนะครับอย่าไปใช้ของเทียมนะผ้าคลัตช์มันจะล่อนนะครับพี่น้อง FC นะหลังจากนั้นเราก็เอายางกระแทกคลัตช์ก้อนของแท้เนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วทีนี้เราก็เอาผ้าคลัตช์ก้อนนะครับมาใส่เข้าไปอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับทีนี้ก็เป็นเทคนิคของการใส่สปริงนะครับ ตรงนี้เป็นโครงสร้างของแท้นะครับแต่เป็นผ้าคลัตช์เทียมเรามายำใส่กันนะเราก็เกี่ยวสปริงนี่แหละนะครับเทคนิคการเกี่ยวสปริงก็มี108 109วิธีนั่นแหละนะครับแล้วแต่ใครจะชอบสูตรไหนจะใช้คีมดึงนะครับจะใช้เชือกดึงนะครับจะใช้เหล็ก ไขควงจูนนะครับงัดไปก็ได้นะครับของผมเอาแบบนี้ง่ายๆของผมเนี่ยนี่นะครับก็ลงได้เหมือนกันนะครับจบงานได้เหมือนกันไขควงธรรมดาเรานี่แหละนะอันนี้จะใช้เป็นสปริงเดิมสปริงแท้นะครับสปริงเทียมเก็บไว้ <laughs> เอาไว้ใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับสปริงเทียมนะสปริงเทียมนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะแข็งเกินไปแล้วมันอาจจะกินรอบเครื่องก็เป็นไปได้แล้วทีนี้ระยะยืดตัวมันน้อยนะครับบางทีมันอาจจะขาดเร็วนะครับทุกท่านนะก็เลยใช้เป็นสปริงของแท้จะดีที่สุดนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับพี่น้อง FC นะก็เอาแล้วแต่ใครจะทำแบบไหนใครจะซื้อของเทียมมายกชุดและสวมประกอบเลยก็เป็นไปได้นะทำได้เช่นกันนะครับแต่มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่เฟืองมันจะรูดเสาคลัตช์ก้อนมันจะหลุดจะหลวมจะขาดก็เป็นไปได้นะครับทุกท่านก็ให้พิจารณาเอานะครับตามความเหมาะสมสูตรใครสูตรมันนะครับพี่น้องนะแป้นสามเหลี่ยมนะครับหงายขึ้นบนนะครับแหวนคว่ำลงนะครับแล้วก็นี่เลยอย่าใส่ผิดด้านเด้อนะครับแหวนตัวบนนะสามเหลี่ยมตัวบนนะครับอย่าใส่ผิดด้านก็แล้วกันอันนี้นะเดี๋ยวจัดลงตำแหน่งใหม่นะครับเช็คสปริงก่อนนะครับอีกรอบหนึ่งนะเช็คสปริงชัวร์แล้วนะครับ ประกอบกลับเลยนะครับนี่นะแหวนหน้าคว่ำลงนะแหวนตรงนี้หน้าคว่ำลงนะนะทีนี้ก็ นี่ใส่ให้ถูกด้านนะครับทีนี้ก็เป็นเทคนิคการใส่กิ๊บล็อกก็ไม่ยากนะครับใส่กิ๊บล็อกก็ใส่เข้าไปนะครับตามนี้เลยนะก็พยายามบีบลงแล้วก็เอาคีมบีบเข้าแค่นั้นเองนะครับถ้าใครมือไม่แข็งบีบไม่ลงก็ใช้คีมล็อกช่วยก็แล้วกันนะครับก็นะครับเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกค่ายนั่นแหละนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมไม่แนะนำนะครับส่วนตัวนะไม่แนะนำให้ใช้ชุดครัชก้อนเทียมทั้งชุดแนะนำให้ยำเอามาเฉพาะผ้าคลัตช์มาใส่โครงสร้างแท้นะครับจะตัดปัญหาเรื่องของเสียงดังลงไปได้จะตัดปัญหาเรื่องของ เฟืองรูดเฟืองขาดนะครับเราตัดปัญหาออกไปเรื่องของเสาด้วยเสาหลวมเสาหลุดเสาถอนนะครับพี่น้อง FC ครับ